สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องวันรุ่งรวยทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรานะคะมาทำการนะคะ ลงให้ท่านเห็นนะคะ อัปเดตข่าวสารนะคะ อันนี้เป็น รวมนะคะ เป็น ไม้ขยงไม้แซงนะคะ อันนี้ของนะคะ คุณ อรไทยนะคะอรไทยบางริมน้อยนะคะ และอีกส่วนหนึ่งกำลังจะมาอีกนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นลายหลุยกำลังจะมาจะมาอีกนะคะ แล้วก็ ก็ขอบคุณเจ้าภาพด้วย แล้วก็ พรุ่งนี้นะคะ เราจะไปรับนะคะ องค์พ่อขุนหลักโชคชัยสี่เรานะคะ อ่าเป็น สรุปเป็นองค์ทองเหลืองนะคะ องค์ทองเหลืององค์เดิมนะคะ องค์ทองเหลืองที่เราได้ทำการสั่งทำไว้นะคะ เราจะไปรับท่าน ตอนนี้ ขาด นะคะ ปัจจัยอยู่อีกนะคะจำนวนเยอะเลยนะคะ ขาดปัจจัยอยู่อีกนะคะ ก็ขอ เรียนเชิญท่านมหาเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ ร่วมนะคะ ร่วมสมทบทุนนะคะ รับองค์พ่อเรานะคะ พ่อขุนหลักโชคชัยสี่นะคะ เป็นองค์ทองเหลืองนะคะ ร่วมเพิ่มนะคะ ตอนนี้เราต้องการ เจ้าภาพเป็นประธานประธานต้นหรือประธานหลักนะคะ เจ้าภาพประธานหลัก เจ้าภาพประธานต้นนะคะ เจ้าภาพประธานรองเรียงไล่เลยนะคะทำเพิ่มได้นะคะ เราต้องต้องการนะคะ เพราะว่ายอดจากที่รวบรวมได้มานะคะเรายังยังยังขาดปัจจัยอยู่อีกนะคะ ขาดปัจจัยอยู่อีกก็ประมาณประมาณ แปดหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่ที่เราคิดไว้มันอุบัติเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยนะคะ ฉุกเฉินนะคะ ก็เลยมาประชาสัมพันธ์แล้วก็ อัปเดตนะคะ ด่วนนะคะ ขอเจ้าภาพต้นนะคะ เจ้าภาพหลัก เจ้าภาพต้น เจ้าภาพหลัก เจ้าภาพรองไล่เรื่อยๆมานะคะ ของเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ เอฟ ซี ช่องวันรุ่งรวยทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ชมคลิปอยู่นะตอนนี้นะคะ เราเราเราขอเรียนเชิญนะคะ ท่านนะคะ ให้ได้ นะรับรู้รับเห็นแล้วก็แจ้งความประสงค์นะคะ ได้เข้ามาในนะคะใต้คลิปนะคะ หรือที่ มีเงินหงทองนะคะ นะคะ มีเงินหงทองได้เลยนะคะ นะคะ ติดต่อมาท่านใดจะร่วมทำบุญเพิ่มเท่าไหร่นะคะ เจ้าภาพต้นเจ้าภาพหลักนะคะ เจ้าภาพทุกสิ่งอย่างที่รออยู่ตอนนี้นะคะ ยังขาดนะคะ ปัจจัยอยู่อีก แปดหมื่น บาทนะคะ ก็จึงเรียนมาให้ท่านรับทราบนะคะ ในครั้งนี้นะคะ รับทราบนะคะ รับทราบไว้นะคะ ในครั้งนี้ ได้รับรู้รับเห็นนะคะ ว่ายังยังขาดอยู่อีกนะคะ ในส่วนตรงนั้นนะคะ แล้ว รับองค์พ่อมาแล้วนะคะ ส่วนขององค์พระนะคะ เจ้าภาพเราก็เดี๋ยวจะทำการนะคะ ขึ้นแท่นนะคะ ขึ้นแท่นอยู่ด้านหน้านะคะ เราจะได้เตรียมการซื้อแท่นซื้ออะไรมานะคะ ไม่ได้ตั้งวางกับพื้นอย่างที่ท่านเห็นนะคะ อันนี้เป็นชั่วคราวนะคะ ชั่วคราว เดี๋ยวเราก็จะทำนะคะ ตอนวันนี้เราก็จะนะคะ ขอร่วมนะคะ ไลฟ์ครั้งนี้นะคะ จะเป็นการขอร่วมนะคะ ลง YouTube ครั้งนี้อัปเดตก็คือเจ้าภาพหลัก เจ้าภาพต้น หรือประธานหลักเลยนะคะ ประธานหลักประธานใหญ่ของเราเลยนะคะ ต้นสายนะคะ ต้นสายเลยนะคะ ตอนนี้ขาดอยู่ก็ขอ เรียนเชิญท่านมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะแจ้งความประสงค์จำนงได้นะคะที่เบอร์นะคะที่เบอร์ของอมรสิริหงทองหรือมีเงินหงทองนะคะหรือจะเป็นที่นะคะเบอร์เรานะคะแจ้งความประสงค์มาได้นะคะเบอร์แม่ครูเหมียวเองนะคะก็แจ้งความประสงค์มาได้นะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ดนะคะแล้วก็นะเบอร์ของอมรสิริเบอร์อะไรนะ
ศูนย์เก้าแปด ห้าห้าหก สองสี่สองหก
ค่ะศูนย์ เก้า แปด
ห้าห้าหก
ห้า หก
สองสี่สอง
สอง สี่ สอง หกนะคะแจ้งความประสงค์ได้เลยนะคะตอนนี้นะคะรับรับจำนวนมากรับด่วน <laughs> ด่วนนะคะรับต้องการจำนวนมากเลยขาดอยู่นะคะขาดจริงๆนะคะตอนนี้ขาดจริงๆพรุ่งนี้จะไปรับแล้วพรุ่งนี้เราจะเดินทางนะคะช่วงเย็นพรุ่งนี้เราจะเดินทางช่วงประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะออกจากที่นี่นะคะเราออกจากที่นี่เราจะไปรับนะคะเดี๋ยวจะทำการนัดแนะนะคะพรุ่งนี้เช้าถึงจะโทรนัดทางนู้นนะคะว่าเราจะสะดวกที่ ตรงไหนอย่างไรนะคะให้เขามาส่งครึ่งหนึ่งแล้วเราไปเจอกันอีกส่วนหนึ่งนะคะหรือที่ตัวไหนยังไงเดี๋ยวเราจะแจ้ง นะคะให้ท่านทราบนะคะเพราะวันที่ยี่สิบสี่อย่างที่พ่อดำริไว้นะคะคือต้องให้มาองค์ท่านมาอยู่ในสถานที่วิมานแก้วแล้วนะคะนะคะแล้วแล้ววันนี้ช่างกระจกมาก็ ตัดไม่ได้นะคะเพราะว่าไฟไม่พอนะคะไฟไม่พอไฟเรายังเดินไฟยังไม่มาต่อให้นะคะไฟของเครื่องปั่นกับโซลาร์เซลล์ไม่พอนะคะ เขาเลยเดินออกไปตัดที่บ้านนะคะพรุ่งนี้เขาจะมาติดอลูมิเนียมปิดข้างข้างข้างเสาให้นะคะตรงนี้ก็เลยฝากไว้นะคะก็ขอขอบพระคุณมากเลย สำหรับนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านและก็เจ้าภาพทุกๆท่านนะคะที่มีส่วนร่วมนะคะทั้งที่อยู่ในประเทศต่างประเทศแล้วก็ทุกๆที่เลยทั้งใกล้ทั้งไกลนะส่วนร่วมส่งกำลังแรงใจทุกสิ่งอย่างก็ขอขอบพระคุณมากนะคะตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้สีฟ้าสวยไหมคะสีฟ้านะคะเรายังต้องเจาะนะคะอีกเก้าดวงนะคะอีกเก้าดวงนะคะไฟยังอยู่นะคะเอาอะไรอีกเก้าดวงนะคะที่ยังต้องเจาะนะคะ นะคะแล้วก็ตัวไฟนี้นะคะตั้งให้แล้วนะคะสายซ้ายขวาของคุณพรเพนกับคุณพิชิตนะคะตั้งแล้วอันนี้คุณนาทิพย์ระดาแล้วก็ของป้าแมวนะคะป้าแมวสมิธนั่นจัดการให้แล้วนะคะนะคะสวยงามนะคะตอนนี้อันนี้คือภาพ อัปเดตล่าสุดนะคะแต่ยังไม่ไม่ล่าสุดอีกเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้นะคะตัวแซงตัวสวยนี้ติดเข้าไปนะคะติดเป็นมุมยาวมาเดี๋ยวท่านจะได้เห็นภาพใหม่นะคะตรงนี้นะคะนี่ข้าวของนะคะมาเตรียมรองแล้วนะคะตรงนี้นะคะนี่ขอบคุณเจ้าภาพของคุณ อะไรนะ อรไทยบางริ่มน้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาอีกนะตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกส่วนหนึ่งในวันที่รับองค์พ่อนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะตรงนี้เลยนะคะก็ของคุณ อรไทยบางริ่มน้อยนะคะก็ถ้าดูอยู่อธิษฐานได้เลยนะคะของท่านนะคะมาถึงแล้วนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้ก็จะเป็น นะคะดาวไลท์ทั้งหมดนะคะไฟอีกเก้าดวงนะคะตอนนี้มาถึงแล้วนะคะและอันนี้ก็จะเป็น ตัวรังนกกระจอกนะคะรังนกกระจอกนะคะตัวนี้ นกกระจอกนะคะกันกันนกเข้านะคะตัวนี้แล้วก็ตัวไม้ไม้แซงไม้ไออันนี้ไม้อันนี้ไม้ขยงนะคะไม้ขยงไม้แซงนะคะตัวนี้นะคะ นะคะสวยมากนะคะชม ด้านหน้านะคะด้านด้านในด้านหน้านะคะจะเป็นนกนะคะสวยงามนะคะอันนี้รอบแล้วนะคะบรรยากาศรอบแล้วนะคะท่านอธิษฐานได้เลยนะคะขาไม่ดีแขนไม่ดีสุขภาพไม่ดีตอนนี้ของท่านขึ้นแล้วนะคะเรียงแล้วนะคะแล้วก็ด้านบนฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะสีเราได้ทากันเรียบร้อยแล้วนะคะเลยแจ้งข่าวสารมาให้เห็นณขณะนี้นะคะเราก็บันไดนะคะมาดูตรงหน้านะคะเราจะทำการบันไดนะคะ บันไดอีกนะคะบันได นะข้าวของตรงนี้นะคะบันได นะคะ บันไดต้องได้สั่งทรายเพิ่มอีกนะคะ ทรายเพิ่มอีกนะคะทรายอีกนะ ตรงนี้ นะทรายเพิ่มปูนเพิ่มนะคะสั่งทรายกับปูนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งกระเบื้องเพิ่ม มาขีด นะคะตรงนี้นะคะ อันนี้ช่างนะคะเป็นรอยนะคะนี่คือไอ้ตกใจนึกว่ากระเบื้องนั่นนะคะช่างได้มาขีดแล้วนะคะนี่นะคะช่างได้มาขีดนะคะเรียงนะคะแนวกระจกนะคะแนวกระจกช่างช่างได้มาวัดแล้วแต่ตัดไม่ได้เพราะไฟไม่พอนะคะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้นะคะ นะ ขึ้นตั้งนะคะแท่นอลูมิเนียมนะคะรอบกระจกรอบนะคะแล้วก็พ่อมาก็จะได้เห็นนะคะจะได้เห็นส่วนหนึ่งกระจกจะขึ้นแล้วนะคะกระจกขึ้นแล้วนะคะ นะคะตรงนี้แล้วก็อะไรนะเสานะคะเราก็จะไม่ให้เป็นสภาพนี้นะคะเราก็จะตกแต่งให้สวยงามนะคะทุกบาททุกสตางค์ท่านคุ้มค่านะคะจริงๆไม่ได้หายไปไหนให้อธิษฐานได้ทุกท่านเลยนะคะก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตอนนี้เรามาช่วยกันอีกอึดใจเดียวนะคะตรงนี้ก็จะสำเร็จผลสำเร็จผลแล้วนะคะพอเข้ามากระจกเข้ามานะคะก็จะสำเร็จผลแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะได้นะอย่างที่พ่อบอกเพลิดเพลินนะคะเราก็จะได้นะคะสวยงามแล้วก็ พ่ออาจจะประทานโชคลาภนะคะวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ท่านหลวงปู่จันทร์นะคะมา และท่านก็ได้บอกกล่าวนะคะท่านก็ได้บอกบอกกล่าวไว้นะคะว่า ต่อไปนี้สิ่งใดที่มืดมิดนะคะเลขโชคเราเอาไม่ได้นะคะวันที่สิบห้าทำไมไม่ถูกทำไมเอาไม่ได้เมื่อท่านพ่อให้แล้วนะคะท่านพ่อให้ตรงๆแต่เราก็ไม่ได้คิดนะคะวันที่สิบห้าทำให้เสร็จพ่อจะให้โชคให้ลาภเราไม่คิดว่ามันจะออกหนึ่งห้านะคะแล้วท่านบอกว่าวันที่ยี่สิบสี่เอาองค์พ่อนะคะรับองค์พ่อเข้านะคะพ่อคุณหลักโชคชัยสี่เข้าวันที่ยี่สิบสี่ก็อย่าลืมสองสี่สี่สี่ติดไว้นะคะนี่ตรงนี้นะคะพ่อเข้าก็อาจจะเป็นพ่ออาจจะใบ้เราไปแล้วนะคะว่ายี่สิบสี่ต้องได้นะคะซึ่งไวมากนะคะการเตรียมตัวเรานะคะมันไวกระทันหันไม่ทันนะคะปัจจัยเราที่ได้มานะคะยังรวบรวมยังไม่ทันนะคะตอนนี้ยังขาดอยู่ก็ขอขอขอทุกท่านนะคะให้ รับรู้รับทราบแล้วก็เป็นเจ้าภาพต้นประธานหลักนะคะด่วนเลยนะคะ ด่วนด่วนด่วนเลยนะคะตอนนี้แจ้งความประสงค์ได้หลังจากที่คลิป ออกไปนะคะกระเด้งขึ้นนะคะ ที่ก็ท่านกดกระดิ่งนะคะแต่จะได้กระเด้งนะคะกดกระดิ่งกดติดตามนะคะกดไลค์ขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะก็เลยแจ้งข่าวสารมาให้ทราบนะคะตรงนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณอรทัยบางนิ่มน้อยอีกส่วนหนึ่งนะคะแล้วขอขอบคุณ คุณอธิบดาครอบครัวนะคะคุณอรทัยบางนิ่มน้อยแล้วก็ครอบครัวนะคะแล้วคุณแม่พรเพ็ญนะคะแล้วคุณพิชิตแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะตรงนี้มีส่วนร่วมทุกครั้งทุกรายการนะคะทุกอย่างนะคะท่านจะโอนมาให้ตลอดนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะก็ขอกด จบคลิปนะคะนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะความเจริญร่ำรวยราบรื่นสมหวังสำเร็จผลสำเร็จผลทุกๆประการด้วยเถิดนะเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ